สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้เราจะไปดูฟุตบอลไทยลีกเปิดฤดูกาลคู่ระหว่าง บีซีเทโรพบ บี จี กันนะครับ เราไปดูกันว่าเราจะไปกันยังไง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บี ที เอส แล้วนะครับ ต่อไปเราต้องขึ้น บี ที เอส ไปลงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็ต้องต่อรถไปอีกทีหนึ่ง ไปกัน ตอนแรกตรง บี ที เอส ท้องฟ้าค่อนข้างครึ้มนะทุกคน แต่ว่า นี่ที่สนามท้องฟ้าสวยมาก ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่อากาศดีฝนไม่ตก วันนี้ก็จะเป็นวันแรกเลยที่ลีกของไทยเราจะกลับมาเริ่มเตะอีกครั้ง ยังไม่เคยมาดู บี อี ซี เลย นี่จะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน สนามเขาจะมีที่จอดรถให้สำหรับแฟนบอลที่ขับรถมานะ จากในเพจที่เขาดูก็ค่อนข้างมี เยอะอยู่เหมือนกัน เกมวันนี้จะเตะกันตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งบัตรจะขายก่อนแข่งขันสองชั่วโมงก็คือห้าโมงครึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าโมง เราต้องไปหาจุดขายตั๋วแล้วก็รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อไปซื้อตั๋วกัน จุดตรงนู้นนะครับ ก็เป็นจุดที่นักข่าว น่าจะมารอนักเตะเข้าสนามกัน คิดว่านะ เพราะเมื่อกี้ก็เหมือนมีนักเตะ บี ซี คนหนึ่งถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่ วันนี้คนยังมา ค่อนข้างน้อย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยวันศุกร์ด้วย แล้วก็ ยัง เหลือเวลาอีกเยอะ เดี๋ยวก็น่าจะมากันตอนเย็นๆ นี่เราก็เดินอ้อมมาอีกฝั่งแล้วนะทุกคน อีกฝั่งก็จะมีแบบบูธขายอาหาร แล้วก็มีที่นั่งให้แฟนบอลมานั่งกินก่อนเริ่มเกมกัน ดีนะ เพราะว่าแบบอัฒจันทร์บังแดดให้แฟนบอลด้วย มันก็เลยร่ม นี่ก็เป็นจุด ขายของ merchandise ของทีม บี จี เราก็มาตั้งกันขายกันตรงนี้นะ ที่เราถาม พี่เจ้าหน้าที่ ฝั่งเมื่อกี้ที่เราเดินมา สามารถซื้อตั๋วได้แค่หนึ่งร้อยส่วน อัฒจันทร์ที่เราจะนั่งวันนี้จะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้องไปซื้อที่อัฒจันทร์ฝั่งนู้นก็คืออัฒจันทร์แรกที่เรามาเมื่อกี้ เหงื่อแตกเลย ถือว่าเดินออกกำลังกายรอเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ไม่เป็นไร เดินกันต่ออีกรอบหนึ่ง ตั๋วหนึ่งร้อยยี่สิบของเราก็คือฝั่งที่มีอัฒจันทร์หลังคาฝั่งนู้นนะครับ ที่เลือกตั๋วหนึ่งร้อยยี่สิบก็เพราะว่า กลัวว่าวันนี้ฝนจะตกแค่นั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งไม่มีหลังคา ฝั่งมีหลังคา ส่วนเตรียมยืนกันจะอยู่นั่งอยู่ฝั่งนี้ เพิ่งมาสังเกตว่าตอนช่วงต้นๆผมเรียกชื่อผิด จริงๆต้องเป็น Policetero นะ ตอนนี้นักเตะ บี จี ก็มาแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นพี่เจชนาธิปนะครับ นักเตะคนไทยอีกคนหนึ่งที่ได้ไปเล่นเจลีก นู่นเจอแล้วจุดขายตั๋ว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทที่เราจะไปนั่งกันวันนี้นะครับ ถึงเวลาก็จะมีสตาฟมาขายตรงจุดขายตั๋วนะครับ นี่ได้ตั๋วมาแล้วนะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็เมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็จะมีการ ตรวจกระเป๋านะครับ แล้วก็ฉีกหางตั๋ว แล้วสำหรับคนที่ฉีกหางตั๋วเราก็จะได้ นี่แต้ม สนามค่อนข้างสวยอยู่นะทุกคน สนามนี้ถึงจะมีลู่วิ่งแต่ว่า ก็ไม่ได้ไกลมากนะ ค่อนข้างชัดเลยอะ สำหรับบอลไทยในปีนี้เกมนัดนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ว่าได้มาดูในสนาม เกมนัดแรกจะเป็นเกมการกุศลคู่ระหว่างเมืองทองแล้วก็ บี ยู เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว นุ่นมาแล้วทุกคน หวังว่าวันนี้เราจะรอดนะ นักเตะออกมาซ้อมฝนก็ตกหนักเลยนะ ถึงจะเป็นวันศุกร์แต่ว่าแฟนบอลก็มาดูเยอะเหมือนกันนะ ที่สนามนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วจบด้วยผลเสมอศูนย์ศูนย์นะ ต้องมาดูกันว่าเกมนัดนี้จะจบลงยังไง
ต้อนรับนักฟุตบอลทั้งสองทีมครับสโมสรโปลิสเทโรเอฟซีและสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด
ตอนนี้ทั้งสองทีมก็เริ่มร้องเพลงเชียร์ทีมตัวเองกันแล้วนะครับ นักเตะ บี จี พร้อมแล้วแต่ว่า เทโรเพิ่งไปทักทายแฟนบอลอัฒจันทร์ฝั่งโน้นมา เตะมุมแรกของเกมนะครับ ก็เป็นทางทีมเยือน บี จี นะครับที่ได้ประตูไปก่อน ต้องมาดูกันว่าเทโรจะแก้เกมยังไง เมื่อพวกเขาเป็นฝ่ายที่ต้องตามหลังไปก่อนในเกมนี้นะครับ ตอนนี้แฟนบอล บี จี ก็คือคึกคักสุด พอเจ้าบ้านเริ่มมีโอกาสยิงแล้วก็ เชียร์ก็เริ่มคึกคักขึ้นแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้เกือบครึ่งสนามมาทุกคน
จบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับสโมสรโปลิสเทโรครับ
ครึ่งแรกก็ เป็นทาง บี จี ที่ว่าค่อนข้างคุมเกมได้ในช่วงต้นเกมนะครับ จน มาได้ประตูขึ้นนำ เขาค่อนข้างเพสเร็วแล้วก็บีบบอลเร็วจนแบบเทโรเล่นยากมาก แต่ว่าพอมาช่วงกลางๆเกมอะไรเงี้ย เทโรเหมือนแบบแก้แก้ทางได้ก็เลยเริ่มมีโอกาสได้ยิงบ้าง มีโอกาสลุ้นสองครั้งที่แบบน่าเข้ามาก แล้วก็ในอีกหลายๆครั้งที่แบบว่า มีจังหวะในการยิงประตู ส่วน บี จี ก็จะมีจังหวะแบบสวนกลับอะไรอย่างนี้อยู่ ก็ค่อนข้างเป็นเกมที่ สูสีค่อนข้างสนุกนะ ก็ต้องมาดูกันว่าในครึ่งหลังอ่ะผลจะเป็นยังไง เริ่มมาเทโรก็ได้ลุ้นเลย อุ้ย สวย กองเชียร์เจ้าบ้านคึกคักกว่าเดิม เหมือนว่าเทโรจะต้อง เปลี่ยนผู้รักษาประตูเลย น่าจะไม่ไหว
ครับได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดพาติกกุนตับสั้น
เมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ทันเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ รู้อีกทีคือแบบ บี จี นำไปแล้ว
โกโกโก โปลิสเทโรโก
โดนนำสองครั้งแต่ว่าตีเสมอได้สองครั้งเลย มันมากเกมนี้ สนุกจริง แฟนเจ้าบ้านตะโกนเทโลเทโลนะครับ แฟน บี จี โห่ทีมเทโลเพราะว่าไม่รีบออกมา บทส่งให้เป็นพระเอกแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
จบการแข่งขันครับสโมสรโปลิสเทโรเอฟซีครับเปิดบ้านเสมอกับสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองครับ
จบไปแล้วครับเกมนี้เสมอกัน สองสอง แต่ว่าค่อนข้างมันนะค่อนข้างสนุกเลย บี จี นำสองรอบแต่ว่าเทโรก็สามารถตีเสมอสองรอบได้ มันมากมันมาก